สวัสดีครับ กลับมาในเรื่องของการ Digitize คลาส water นะ เราจะเห็นว่า class water เนี่ย นะ class water เนี่ย ตรงเนี้ยน้ำตรงเนี้ยกับน้ำบ่อเนี้ย นะครับ เห็นว่ามันมีความแตกต่างกันชัดเจนนะชัดเจนอยู่ แต่เราก็รวมกันนะครับ รวมกัน ทีนี้ผม digitize ไป เยอะละนะครับ เยอะละ ทีนี้ นะครับก็ให้กระจายทั่วนะครับ กระจายทั่วพื้นที่เลย ทีนี้ เราต้องการที่จะดู นะครับค่าสถิติเป็น scatter plot นะครับ scatter plot active ตรงนี้หน่อย ปึ๊บ มันจะมี vegetation water vegetation เราดูละเราดู water ทำไปแล้วก็ดูไปแล้วที่เราสัมพันธ์กับ กราฟเนี่ยลายเส้นเชิงคลื่นพวกเนี้ยนะ ในอันนี้คือ water ใช่ไหมครับ water จะโด่ง ประมาณ green blue แล้วก็ค่อย drop blue ลงนะครับ แล้วก็เนี่ย infrared เนี่ยก็ drop ลงเลย แล้วก็ drop ต่ำลง งั้น เราลองดูค่าความสัมพันธ์นะฮะ ระหว่าง green กับ near infrared นะครับเดี๋ยวนะ green กับ near infrared green คืออะไรครับ green blue blue green green คือ band สาม near infrared คือ band แปดนะครับเราลองดู ค่าความสัมพันธ์โอ้ดูนะฮะมันเจอ คือความสัมพันธ์คือกลุ่มที่เราเลือกกันแหละกลุ่มที่เราเลือก เนี่ย คือ band สาม band สามมีค่าสูงอันนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยอันนี้ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สาม อย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยความสัมพันธ์ ดูไม่เป็นเชิงไม่ค่อยเป็นเชิงเส้นกันเท่าไหร่นะ band สาม เราเอา band band สี่ นะกับ band แปดเนี่ยอันเนี้ย เออก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะจะเป็นกลุ่มๆนะครับกลุ่ม กลุ่มเราก็จะดูว่ามันเป็นตรงเนี้ยเป็นเชิงเส้นนะเชิงเส้นนั่นคือ band สี่เนี่ยเอ่อ เริ่มเป็น red ละนะครับ band ห้า vegetation red eight ที่หนึ่ง นี่ ความสัมพันธ์เริ่มเป็นเชิงเส้น ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยสัมพันธ์กันสูงนะครับ หกก็จะเริ่มเรียงตัวกันเป็นเชิงเส้นมากขึ้น หมายความว่าถ้าเนี่ย ถ้า band หกสูง band แปดก็จะสูงตามไปด้วยนั่นก็เลยเป็นเชิงเส้นอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันสเปะสปะอย่างเงี้ยแสดงว่าความสัมพันธ์มัน มันไร้ทิศทางแล้ว แสดงว่า band แต่ละ band ไม่มีความ band นั้นไม่มีความสัมพันธ์ การที่ไม่มีความสัมพันธ์เราสามารถ band ที่มีความสัมพันธ์สูงๆเราสามารถละเว้นมันได้นะครับไม่เอามาใช้ในการจำแนกได้ นะครับอันนั้นมันเป็นเรื่องของ พี ซี เอ Principal Component Analysis นะครับถ้าเราวิเคราะห์องค์ประกอบหลักเนี่ยเราสามารถที่จะหา องค์ประกอบหลักที่มีอิทธิพล อย่างมากนะครับในการ contribute ค่า variance ที่สูงๆนะครับ เราสามารถที่จะใช้ พี ซี เอ ในการคำนวณหารูปแบบหลักได้ รูปแบบหลักๆของ ของสิ่งใดๆก็ได้นะเป็นเป็นการวิเคราะห์เชิงสถิติก็เขาเอามาใช้ใน remote sensing ซึ่ง remote sensing กับสถิติเนี่ยมีความสัมพันธ์กันสูงมากนะครับที่เอามาใช้เอาหลักการมาใช้ ในส่วนการวิเคราะห์นะครับโอเค เจ็ดกับแปดนะดูซิว่ามัน ตรงตามที่ทฤษฎีไหมเขาบอกว่าเจ็ด แปดมีความสัมพันธ์สูง นะ ก็คือ คือ red eight ที่ red eight สามเนาะสามกับแปดนะครับมีความสัมพันธ์กันสูงเชิงเส้นอย่างเงี้ย กับหนึ่งเนี่ย ดูนะครับหนึ่งเนี่ยไม่ เนี่ยสเปะสปะนะครับสเปะสปะโอเคนั่นแสดงว่า band หนึ่งกับ band แปดเนี่ยใช้จำแนก ได้นะครับ band แปดเนี่ย แปดกับหนึ่งเนี่ยใช้จำแนกน้ำได้ความสัมพันธ์เป็นอย่างเงี้ยใช้ใช้จำแนกได้แต่ถ้ามันมีความสัมพันธ์แบบ เชิงเส้นอย่างเงี้ย แสดงว่าเลือกใช้ band ใด band หนึ่งได้ นะครับในทางปฏิบัตินะ ในทางทฤษฎีทางปฏิบัติเนี่ยได้อย่างนี้ได้นะครับ โอเค ตรงนี้เราดูค่าสถิติสิครับ เราลองดูค่าสถิติว่า เป็นยังไงดู statistics เลยแล้วกัน นะครับ active ตรงนี้หน่อย แล้วเราก็บอกว่าเราดูโอเคเราเอาสถิติสองอันมาเลย vegetation กับ water นะครับ vegetation กับ water นี่เราเห็นละเราจะได้กราฟตัวนี้มานะ กราฟตัวนี้มาโอ้เราจะเห็นนะครับตัวล่างเนี่ย เป็นน้ำนะครับ มีสอง peak เห็นไหม แสดงว่าไอ้สอง peak เนี่ย มันมีสองลักษณะ ใหญ่ๆของ น้ำ ซึ่งเราสามารถแยกเป็นคลาสย่อยได้ อันเนี้ยไอ้คลาสตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหน คลาสตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหน อันเนี้ยผมสันนิษฐานว่าอาจจะเป็น น้ำขุ่น สองอันเนี่ยผมไม่รู้ว่าอันไหนนะครับอาจจะเป็นน้ำ น้ำ น้ำ ขุ่นกับน้ำไม่ขุ่น นะครับน้ำไม่ขุ่นอาจจะเป็นน้ำลึกก็ได้นะครับอันนี้เราเราไม่รู้ นะครับเราก็ต้องลงพื้นที่จริง mark ไว้ mark จุดไว้ mark จุดน้ำที่เป็นสีอย่างนี้น้ำที่เป็นสีนี้น้ำที่เป็นสี แล้วเราก็พยายามแยกคลาสนะครับถ้าเราจะจำแนกน้ำน้ำออกไปเป็นสุ่มสองกลุ่มโดยสันนิษฐานว่าเป็นมันคือน้ำขุ่นกับน้ำ ไม่ขุ่น น้ำไม่ขุ่นเนี่ยมีโอกาสเป็นน้ำลึกได้บ่อลึกๆเนี่ยจะมีการดูดกลืนสูง กลืนพลังงานนะครับเนี่ย peak อย่างเงี้ยแล้วมันเป็น peak อย่างนี้อีกนะครับแต่ peak เนี่ยมันน้อยแต่อันเนี้ยใหญ่ ใหญ่เลยแสดงว่ามันมีสองกลุ่มใหญ่โอเคแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้สนใจในเรื่องการแยกน้ำเราสนใจพืชนะครับตัวนี้ สนใจพืชผมสนใจเรื่องข้าวกับ ข้าวกับอ้อยนะ โอเค เราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ เราทำไงต่อเราจะทำการ digitize class อะไรต่อ bare soil นะครับ bare soil bare soil ก็คือสีเขียวๆเนี่ยนะครับสีเขียวๆเนี่ย เนี่ยอันเนี้ย โอเค เราสร้างคลาสขึ้นมาก่อนโอเค new vector อันนี้ก็คือ bare soil bare underscore soil ก็คือ อันนี้มัน soil ก็คือมันมี bare soil from agriculture เกษตรนะครับ แล้วก็ bare soil เฉยๆ ที่เราไม่รู้ว่ามัน มันอาจจะเป็นพื้นที่เปิดโล่งที่ รอการปลูกสร้างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ bare soil ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็ไป active ตรงนี้หน่อย เพื่อที่เราจะบอกโปรแกรมว่าเราจะ digitize นะครับ bare soil โอเค digitize bare soil ที่เป็นสีเขียวๆเนี่ย ก่อน digitize เราก็ดูแล้วแหละนะครับว่า ดูใน Google Earth นะครับว่าบริเวณเนี้ย มันเป็นพื้นที่การเกษตรแล้วทีเนี้ย ตรงเนี้ย ในช่วงเนี้ย มันไม่มีอันนี้มันบอกให้เลือกนะครับมันไม่มีการเพาะปลูกใดๆก็แสดงว่ามันเป็นพื้นที่การเกษตรที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วครับ โอเค bare soil นะเมื่อกี้มันก็เด้งขึ้นมาให้ ให้เรา digitize เดี๋ยวผมจะ digitize bare soil นะครับโดย digitize แบบละเอียดหน่อย ที่เขียวๆเนี่ย นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ